สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะวันนี้วันที่ 12 มกราคม 2564 นะก็มา Update ทิศทางราคา Bitcoin กันหน่อยนะหลังจากที่ทิ้งตัวลงมาเมื่อคืนเนี่ยนะจะไปไหนต่อนะฮะจะทิ้งตัวลงยาวเลยหรือเปล่านะฮะดอยแล้วหรือเปล่าสำหรับคนที่อยู่ นะครับคนที่อยู่ที่ 40,000 นะฮะ 40,000 นะ 41,000 นะเกือบ 42,000 เนี่ยนะฮะ จะดอยยาวหรือเปล่านะทิ้งตัวมานะครับคืนเดียวนะคืนเดียวนะฮะ ทิ้งตัวลงมานี่นะครับร่วมหมื่นเหรียญนะโอ้โห โหดร้ายมากนะครับโหดร้ายจริงๆนะฮะแล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาแล้วจะไปไหนต่อนะครับก็มาว่ากันในคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับก็ทำความเข้าใจก่อนนะรายการของเราเป็นเพียงรายการที่แชร์มุมมองส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นการชี้แนะชี้นำให้เกิดการลงทุนแต่ประการใดนะครับหากเพื่อนๆตัดสินใจใดๆในการลงทุนนะครับต้องใช้มุมมองและพิจารณญาณในการตัดสินใจนะฮะ ของตัวเองเท่านั้นนะครับดูรายการของเราเพื่อเป็น guideline นะครับลืมบอกนะครับก็ พูดในพล็อตเดิมนะจนนั่นนะครับ ก็คือรายการของเรานะครับผมอาจจะตัดสินใจในการทำเป็นลักษณะของรูปแบบสาธารณะแบบนี้นะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะครับก็ คิดไว้ว่านะครับควรน่าจะไปทำในกลุ่มนะในกลุ่มที่ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะมากกว่านะครับ คือไม่ใช่อะไรนะครับคือ ว่าด้วยเรื่องของ กฎหมายเนี่ยนะผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่หรอกนะฮะก็มันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นะครับเกิดการเข้าคาดเคลื่อนในการ เข้าใจของ ผู้ชมได้นะครับคือบางคนเนี่ยนะฮะ เขาเข้ามาแล้วใช้สมาธิในส่วนของการตัดสินใจที่ค่อนข้างเร็วเนี่ยไม่ดูด้วยความตรึกตรองเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ ทำให้กลุ่มคนเหล่านั้นนะเกิดความเสียหายได้นะฮะแล้วก็แต่ในส่วนของเพื่อนๆที่ดูกันมาเนี่ยนะครับผมเข้าใจแหละว่าเข้าใจ concept ของรายการเราว่ามันเป็นเพียง guideline นะฮะแล้วก็ เอาไปใช้เอาไปดูแล้วก็ไปใช้มุมมองของตัวเองประกอบการตัดสินใจตรงนั้นนะมันคือประเด็นนะฮะคือประเด็นที่ถูกต้องนะครับแต่สำหรับกลุ่มคนที่นะบางคนดูแล้วใช้สมาธิของ คือดูรายการของเราแล้วก็เอาตามเป๊ะๆในบางครั้งเนี่ยนะครับไม่ใช้มุมมองและพิจารณญาณของตัวเองเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะว่าอย่างสวิงเล็กๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าไปเทรดในลักษณะของการใช้ leverage สูงๆเนี่ยนะครับจบเลยนะครับทิ้งตัวลงมาแล้วระดับเกือบ นะฮะเกือบหมื่นเหรียญเนี่ยนะฮะ ทิ้งตัวจาก 40,000 มาเป็น 30,000 เนี่ยนะครับ 10,000 เหรียญเนี่ยนะครับ ล้างพอร์ตนะฮะล้างพอร์ตแบบ ไม่ต้องพูดอะไรนะฮะ คือดังนั้นนะครับ การดูเนี่ยมันต้องใช้พิจารณญาณนะที่ค่อนข้างที่จะ จะเข้มข้นพอสมควรนะดังนั้นผมก็เลยคิดว่านะครับ อาจจะไปวิเคราะห์ในกลุ่มนะฮะในกลุ่มที่เพื่อนๆที่มีความเข้าใจกันมากกว่านะครับก็ ถ้าหากคนไหนสนใจอยากจะเข้าไป ติดตามในกลุ่มนะฮะผมยังไม่ได้สร้างนะผมยังไม่ได้สร้างนะครับก็อาจจะไป รับข่าวสารนะครับใน Bitcoin Scripture ได้นะครับซึ่งอาจจะสร้างหรือเปล่าก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งหรืออาจจะหายไปเลยนะ ก็อันนั้นคือยังคิดอยู่นะครับ มาว่ากันที่คลื่นชุดนี้ก่อนดีกว่านะครับคลื่นชุดนี้ลงมาเนี่ยจะไปเลยไหมจะลงไปเลยไหมหรือจะดีดขึ้นไปนะครับคือในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าไอ้ชุดเนี้ยนะที่ทิ้งตัวลงมาเนี่ยนะครับผมมองว่ามันพักตัวตรงนี้แล้วก็กำลังจะขึ้นไปนะครับเพียงแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไปใน time frame เล็กเนี่ยต้องเข้าไปดูใน time frame ย่อยเนี่ยผมมองว่ามันจะมีการพักตัวลงมาก่อนนะฮะแล้วค่อยดีดขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่การพักตัวลงมาเนี่ยไม่น่าที่จะหลุดโลเนี่ยนะครับความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นแต่ถ้าเกิดหลุดโลมาก็ต้องคัดลอสนะฮะก็ต้องทิ้งแล้วนะฮะ เพราะว่านะถ้าหลุดตรงนี้รอบนี้นะครับก็น่าจะยาวนะครับแต่คิดว่าไม่หลุดนะคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยเราไปดูใน1ชั่วโมงนะครับว่าไอ้คลื่นชุดนี้นะฮะที่มันทิ้งตัวลงมามันเป็นคลื่นอะไรนะมันเป็นคลื่นอะไร มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นชุด correction หรือจะเป็น ชุดซีรีส์5คลื่นนะฮะ ถ้าหากเรามาดูกันที่1ชั่วโมงเนี่ยโอ้โห ภาพยึกยักมากเลยนะครับ ตัวนี้ลงมาเป็น5คลื่นได้ไหมครับเป็น5คลื่นแต่ตัวนี้พักตัวขึ้นมาแล้วทิ้งตัวนะฮะ คือบางทีเราดูชุดคลื่นเนี่ยมันมองไม่ค่อยออกหรอกนะเราก็จะดูที่ main หลักของมันนะฮะก็คือชุดนี้นะครับผมมองว่าตัวนี้ลงมาเป็น ABC นะ คือลงมาเป็น3คลื่นนะเป็นชุดลักษณะคล้ายๆ correction นะไม่ได้เป็น5ตัวนี้5คลื่นพักตัวลงมาแล้วจบลงมา5คลื่นนะแล้วขึ้นมาตัวนี้เป็น A B C D E ตัวนี้เป็น triangle นะในมุมมองนะในมุมมองของผมเองนะครับ คิดว่าตัวนี้เป็น triangle นะ แล้วถ้าตัวนี้เป็น triangle ชุดนี้ทิ้งตัวลงมาเนี่ยก็ควรที่จะเป็นชุด ก็ควรที่จะลงมาเป็นชุดสุดท้ายแล้วมีการดีดกลับนะ แล้วมีการดีดกลับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น A B นะครับแล้วก็ C นะครับผมมองว่าชุดนี้เป็นA B C นะ คือถามว่าเป็น A B C ได้ไหมล่ะก็คือตัวนี้ลงมาเป็น A เนี่ย3ตัวแล้วก็ตัวนี้เป็น triangle เพื่อเป็น B แล้วก็ทิ้งตัวลงมาเป็นขึ้น C เนี่ยฮะ คือตัวนี้ก็อาจจะ complex นิดนึงนะฮะก็น่าจะดู หลักๆ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เนี่ยครับก็คือชุดนี้ลงมา5คลื่นแรกเนี่ยนะครับ คือจริงๆถ้าเป็น A B C มันก็จบ5คลื่นแรกใช่ไหม แต่ว่าไอ้5คลื่นเนี่ยมันเป็นคลื่น1เนี่ย 5 เป็น 1 2 3 4 5 จบ C ตรงนี้นะครับจบ C ตรงนี้ คิดว่าตัวนี้เป็นลักษณะ ABC ในรูปแบบของ elongate flat นะครับ elongate หรือ irregular นะ irregular flat นะ irregular flat ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดมันเป็น triangle แบบนี้นะ มันเป็น triangle แบบนี้มันก็น่าจะเป็น irregular มากกว่านะครับ ดังนั้นไอ้คลื่น C เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องมีความยาวนะครับ ถ้าเป็น triangle ในรูปแบบนี้นะ มันก็ต้องมีความยาวประมาณ 161.8% นะฮะ 161.8% of A นะ of A ใช่ไหม อันนี้คือ A ใช่ไหมครับ แบบ external นะฮะ external คือยังไงนะครับ ก็คือวัด A มาแบบนี้ 100% นะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ลงมานะฮะ ที่ตรงนี้นะครับ ฐาน A เนี่ยนะครับ มันก็นะมีความยาวมากกว่า 161.8% นะครับ ก็น่าจะเป็น irregular flat นะครับ หรือถ้าตัวนี้เป็น elongate ได้ไหมล่ะ คือ C ถ้าตัวนี้ขึ้นมาเป็นแค่ 3 คลื่นนะฮะ แล้วชุดนี้เป็นชุดเดียวกัน ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ ถ้าเป็น elongate เนี่ยเราก็ต้องมาวัดที่คลื่น B นะ มาคลื่น B ก็คือความยาว มันก็ใกล้เคียงกันอะความยาวของคลื่น B กับคลื่น A เนี่ยใกล้เคียงกันนะ ก็คือความยาวของคลื่น C เนี่ยมันจะอยู่ที่ถ้าสมมติว่าเป็น elongate ใช่ไหม ความยาวของคลื่นอันนี้คือคลื่น B 100% ใช่ไหม คลื่น C เนี่ยมันจะมีความยาวได้ระดับ 161.8% หรือมากกว่านะครับ แต่ถ้าภาพอย่างเงี้ยนะครับ มันยาวถึง 400% ของคลื่น B เนี่ย แสดงว่า ตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะของirregular มากกว่านะฮะ irregular flat เนี่ยนะ ก็คือเพราะว่าตัวนี้มันเป็น triangle นะ คือถ้าเป็น irregular เนี่ยนะครับ คือไอชุด B เนี่ยมันต้องเป็นลักษณะของ running flat หรือ triangle ซึ่งมันก็เข้าข่าย เพราะตัวนี้มันเป็น triangle นะครับนี่ก็คือ A B C D E เนี่ยนะครับ เป็น triangle แล้วก็ทิ้งตัวลงมา แล้วก็การทิ้งตัวลงมามันลึกนะฮะ มันลึกแล้วก็ไอ ถ้าหากมาวัดตามค่าฟิโบเนี่ย คือมันมากกว่า 161.8% ก็เข้าข่ายการเป็น irregular flat นะฮะ โอเค ชุดนี้ก็เลยมองว่าเป็นลักษณะของ irregular flat มากกว่าที่จะเป็นคลื่น 1 2 3 พัก 4 ลง 5 นะฮะ คือถ้าหากมันไม่ใช่เป็น irregular flat มันก็จะเป็นแบบนี้ไง เป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้ไง มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ พอถ้าหากเป็นแบบนี้เนี่ย คือถ้าหากคือทำไมต้องมาพิจารณาว่ามันตกลงไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรนะ คือถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้ มันจะไม่ขึ้นไง มันจะไม่ขึ้น มันจะขึ้นไม่ได้ไง เพราะว่าถ้ามันลงมาเป็น 5 คลื่นแบบนี้นะครับ มันก็ต้องมีพักตัว A B C นะ พักตัวแล้วก็ทิ้งตัวลงต่อ อันนั้นเนี่ยจะทิ้งตัวลงลึก คือถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะถ้าตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวนี้ขึ้นมาเป็น4ลง5เนี่ยนะ พอจบเนี่ยมันก็จะมีการพักตัวแล้วก็มันจะไม่ดีดตัวขึ้นไปไงมันจะทิ้งตัวเลยนะฮะพอพักตัวเสร็จมันก็จะทิ้งตัวนะแต่พอมันเป็นลักษณะของirregular flat เนี่ยนะครับ แสดงว่าชุดนี้เป็น correction มันก็จบใช่ไหมพอมันจบแล้วไอ้ชุดนี้จะเป็นอะไรนะฮะ ชุดนี้ก็จะกลายเป็นคลื่นลักษณะแบบคลื่น1นะ1พัก2แล้วก็คลื่น3 4 5นะ เพราะฉะนั้นคลื่นที่เราจะตามนะครับ คลื่นที่เราจะตามต่อไปมีอยู่2กรณี กรณีหนึ่งคือกรณีป้องกัน กรณีป้องกันคืออะไรคือกรณีที่ชุดนี้นะครับกลายเป็น1 2 3 4 5แล้วก็ correction อยู่แถวนี้นะก็ correction อยู่แถวนี้ ก็เป็น ABC แล้วก็ทิ้งตัวนะฮะ อีกกรณีหนึ่งที่ผมมองก็คือการขึ้นมาเป็น5คลื่นแบบนี้นะฮะซึ่งผมมองกรณีนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า indicator มันบอกว่านะฮะ indicator มันบอกว่ามันควรที่จะขึ้นมาเป็น5คลื่นนะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้เงื่อนไข2เงื่อนไขแล้วนะฮะเงื่อนไขแรกโอเคนะฮะเงื่อนไขการเป็น1 2 3 4พัก5แล้วก็ ABC แล้วก็ทิ้งตัวเนี่ยนะครับ เป็นเงื่อนไขที่ เราให้ความสำคัญน้อย แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม มันก็เกิดได้ทั้งนั้นนะมันก็เกิดได้ทั้งนั้น นะตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะ ABC แบบนี้นะแล้วก็ทิ้งตัวใช่ไหม มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็จะเป็นแนวป้องกัน นึกภาพออกไหม คือมองหาประเด็นนี้เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นแนวป้องกันเพื่อเป็นแนวป้องกันนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดลงมาเราก็ต้องปล่อยของนึกภาพออกนะนึกภาพออก อันนี้คือ ในส่วนของ เป็นแนวป้องกันนะ ดังนั้นถ้าหากว่าคลื่นชุดนี้พักตัวลงมาจบนะแล้วมีการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเข้าออเดอร์ตรงบริเวณนี้ได้นะครับเข้าออเดอร์ยังไงนะครับเข้าออเดอร์ยังไงคือไอ้คลื่นชุดนี้นะครับมันก็จะทิ้งตัวลงมาเป็น3คลื่นใช่ไหม แล้วไอ้ตัวไอ้คลื่นที่3เนี่ยมันจะลงมาเป็นอาจจะลงมาเป็น คือถ้าเกิด divergence สัญญาณการกลับตัวตรงชุดนี้นะเพื่อนๆก็เข้า position ตรงนี้ แล้วก็นะฮะวาง TP ที่ high เดิมตรงนี้นะครับหรือ45,000นะครับ45,000ผมมองว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสนะฮะ แล้วก็นะฮะ แล้วก็ stop loss ไว้ตรงนี้นะครับก็คือพอชุดนี้มันหันหัวกลับเนี่ยนะครับเพื่อนๆเข้าออเดอร์เสร็จนะครับวางออเดอร์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะฮะไว้ข้างล่างนี้กรณีอะไรครับกรณีการที่ ชุดนี้เป็น correction แล้วก็ทิ้งตัวนะฮะแต่ว่าผมมองว่าโอกาสที่จะเป็นลักษณะ ตาม5คลื่นของชุดนี้มีมากกว่านะครับมีมากกว่าดังนั้นสิ่งที่ เราจะพิจารณาก็คือว่าให้ชุดนี้ขึ้นมาสังเกตว่าเพื่อนๆจะสังเกตว่าขึ้นชุดนี้ขึ้นมากำลังจะขึ้นมาเป็น5คลื่นนะ เนี่ยในชุดซีรีส์ย่อยเนี่ย ขึ้นมา 1 2 3 4 5 นะครับ ผมมองว่าชุดนี้จะรับอยู่ที่ตรง high นี้นะครับ high สีชมพูเนี่ยนะที่ 36,000 เนี่ยนะครับ คือแถวแถว 36,200 เนี่ยนะครับจะมีการพักตัวนะครับจะมีการพักตัว เมื่อพักตัวจบเนี่ยนะครับหันหัวกลับเนี่ยนะครับเพื่อนๆหาจังหวะเข้าตรงนี้ได้หรือ เพื่อเป็นอะไรเพื่อเป็นแนวสบายใจนะครับ เพื่อนๆเข้า trigger เหนือ high นี้ก็ได้นะครับ หรืออะไรครับหรือให้มันลงมาเป็น A B C แล้วก็เข้า trigger เหนือตรงนี้ 1 ไม้นะครับ พอมันหันหัวกลับนะครับอยากจะเข้าข้างล่างก็เข้าแล้วแต่นะครับแต่ว่าต้องมี stop loss นะครับ แต่การที่เข้าข้างล่างนี่บางทีเนี่ยนะ บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นจุดที่สิ้นสุดแล้วหรือยังไงมันอาจจะลงต่อได้ไงมันก็อาจลากไงดังนั้นนะครับก็คือมาเข้า trigger เหนือตรงขึ้น B เนี่ยนะครับเพราะตัวนี้มันจะลงมาเป็น A B C ใช่ไหม ตัวนี้มันจะลงมาเป็น A B C แบบนี้ใช่ไหมครับ ลบไอ้ตัว นี้ออกก่อน เพราะฉะนั้นเราก็มาเข้า trigger เหนือขึ้น B เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงเหนือขึ้น B กับตรงจุดเนี้ยนะครับถ้าเราวางออเดอร์ไว้ตรงนี้แล้วก็วาง risk ไว้ตรงข้างล่างฐานที่มันหันหัวกลับเนี่ย risk มันก็จะต่ำใช่ไหมแต่ถ้ามาเข้าตรงนี้นะครับ ก็ มันก็จะหาเขาเรียกว่าหาจุดการวาง stop loss ที่ค่อนข้างจะห่าง แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่การดีดตัวของคลื่นที่จะขึ้นไปเนี่ยมันก็มีสูงนะนึกภาพออกไหมเพราะ ว่าเทรนมันจะชัดเจนขึ้นนะครับถ้ามาเข้าตรงนี้เทรนมันชัดเจน แต่การวาง risk จะค่อนข้างห่าง แต่ถ้าเกิดว่าเข้าตรงนี้เทรนมันก็ยังคลุมเครืออยู่นิดนึงนะฮะแต่ว่า risk ที่เราวางเนี่ยมันจะต่ำนะฮะที่ต่ำแล้วก็ reward มันก็ค่อนข้างจะสูง ดังนั้นนะครับก็วางแผนกันดีๆนะครับผมคิดว่านะครับภาพในเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับดังนั้นแผนการก็คือนะครับ เมื่อนะครับราคาชุดนี้ย่อลงมานะครับเกิด สัญญาณลักษณะประมาณนี้นะครับอาจจะยกสูงควรจะยกสูงนะครับควรจะยกสูงควรจะลงมาแค่ประมาณ ไม่เกิน 78.6% นะครับแถวแถว 3,180 เนี่ยนะครับควรจะลงมาไม่เกินนี้นะครับแล้วก็หันหัวกลับ เพราะว่าถ้าเกิดลงมาประมาณนี้หันหัวกลับชัดเจนครับว่าตัวนี้จะขึ้นมาเป็น 5 คลื่นนะครับก็จะมาจบที่ไฮเดิมตัวนี้นะครับใครพอใจก็ออกนะครับใครพอใจก็ออกบางส่วนนะครับถ้าคิดว่ามันจะขึ้นไปต่อที่ 45,000 ก็ขึ้นไปดูกันนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปไหมมีโอกาสสูงนะครับดังนั้นชุดนี้ขึ้นมาเป็นคลื่น1นะฮะพักตัวเป็น2นะฮะแล้วก็ขึ้น3 4 5นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการวางแผนวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วมาพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ